สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ขอนำเสนอเรื่องการตรวจเยี่ยมพื้นที่เชิงประเมิน ข้อ หนึ่ง หลักการตรวจเยี่ยมพื้นที่เชิงประเมิน คือการเก็บข้อมูลจากสภาพจริง เพื่อสะท้อนคุณภาพการจัดการศึกษา และใช้เป็นข้อมูลในการพัฒนาต่อไป ข้อ สอง องค์ประกอบของคณะกรรมการตรวจเยี่ยมพื้นที่เชิงประเมิน ประกอบด้วย ประธานคณะกรรมการ ทำหน้าที่กำกับทิศทางและตัดสินใจสำคัญ คณะกรรมการ ทำหน้าที่สังเกต เก็บข้อมูล และให้ข้อเสนอแนะ เลขานุการ ทำหน้าที่ดูแลประสานงาน และจัดทำเอกสารหลักฐาน ข้อ สาม บทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการ แบ่งเป็น สาม ช่วงสำคัญ หนึ่ง ก่อนการตรวจเยี่ยม เตรียมข้อมูล ศึกษาข้อมูลพื้นฐาน และกำหนดประเด็นสำคัญ สอง ระหว่างการตรวจเยี่ยม ลงพื้นที่ สังเกต สัมภาษณ์ และบันทึกข้อมูลตามเกณฑ์ สาม หลังการตรวจเยี่ยม สรุปผล วิเคราะห์ และจัดทำข้อเสนอแนะเพื่อพัฒนา ข้อคิดปิดท้าย การตรวจเยี่ยมพื้นที่เชิงประเมิน ไม่ใช่การจับผิด แต่คือ โอกาสในการเรียนรู้และพัฒนา เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาให้ดียิ่งขึ้น ขอขอบคุณค่ะ